ไปใส่รองเท้าก่อน
จ้า แล้วหนูไป เอาหนูใส่รองเท้าให้น้องก่อน
ปัดปัดปัดให้น้องก่อน ปัดเท้าเดี๋ยวอะไรเข้า ถูกข้างหรือเปล่า ผิดดิ ผิด
ผิด
ปัดนี่ ปัดจะใส่ให้น้องนี่ลูก ใส่สูงปัดเคาะด้วยเดี๋ยวมีเศษหินนะมันเข้าไปเนี่ย ไปพาน้องเดินไป ไป เดินไป ถือไป เดินพาน้องเดินพาน้องเดินไปเดี๋ยวหมากัดน้อง